อสำหรับโอกาสนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายได้พากันสมาทานศีลสมาทานก,นกนารรมฐานแล้วต่อไปก็ฟังคำแนะนำกันเสีกเล็กน้อยเพราะว่าพวกเราทั้งหมดเป็นนักปฏิบัติเก่าไม่ใช่นักปฏิบัติใหม่ <c oughs> ย่อมมีความเข้าใจในการปฏิบัติเบื้องต้นกันได้ดีสำหรับผลแห่งการปฏิบัติที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำต้องการให้พวกเราคนท,ทุกทุกข์ที่เพึงมีกับเราก็พทุกจากความเกิดความแก่ความเจ็บความตายการพลาดพรากจากของรักของชอบใจ ทั้งนี้ก็เพราะว่าถ้าเราเอาใจเข้าไปจับยึดถือว่ามันเป็นเราเป็นของเราเอ่ยึดถือร่างกายของเราคนดียึดถือร่างกายของคนอื่นคนดียึดถือว่าถุธาทั้งหลายคนดีว่ามันเป็นเราเป็นของเราถ้ารมณ์อย่างนี้มีกับเราบรรดาเราพุทธบริษัทก็ชื่อว่าเราบูชาทุก เราไม่ต้องการจะพ้นทุกข์เพราะเราอยากให้ทุกข์มันมีกับเราตลอดไปเราจรึงสนใจกับร่างกายของเราสนใจกับร่างกายของบุคคลอื่นสนใจกับวัตถุธาตุทั้งหมด ทำไมกล่าวว่าการสนใจกับร่างกายของเราสนใจกับร่างกายของคนอื่นร่างกายเนี่สนใจในวัตถุธาตุทั้งหมดเป็นทุกข์ก็เพราะว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันไม่มีการทรงตัวเมื่อมีความเกิดขึ้นในเบื้องตน้นมันก็สุดโซมลงไปทุกวินาทีที่เวลาเคลื่อนไป แล้วในที่สุดมันก็สลายตัวไปอะไรทรงตัวจริงจังไม่ได้สิ่งที่เป็นอย่างนี้เป็นกฎธรรมดาของมันไม่มีใครสามารถจะฝืนไม่มีใครสามารถจะห้ามจะปรามได้เรื่องที่เราจะเป็นทุกข์ก็เพราะว่าเราฝืนความรู้สึก ฝืน้าการของมันซึ่งไม่มีวิสัยใดๆที่สามารถจะฝืนได้อารมณ์ที่เกิดความฝืนก็มาจากความโง่เป็นสำคัญที่พระพุทธเจ้าเรียกว่า,าวิชา <c oughs> อาวิชาไม่ใช่แปลว่าไม่รู้ทั้งหมดอวิชายังมีความรู้แต่ว่ารู้แบบโง่ อาศัยที่มีความโง่ไปจำใจขาดความฉลาดจึงไปยึดถือสิ่งที่มันจะพังคิดว่ามันจะไม่พังสิ่งที่มันจะสลายตัวคิดว่ามันจะไม่สลายตัวถ้าอาการอย่างนั้นมันปรากฏเกิดขึ้น เราซึ่งเราไม่เคยคิดเลยก่อนว่ามันจะล่อยหรอลงไปจะทุดโทรมลงไปมันจะพังไปงนในสุด <c oughs> มันจะพังในที่สุดเราไม่เคยคิดคิดว่ามันกับเราจะทรงอยู่ตลอดกาลตลอดสมัยการคิดอย่างนี้เป็นอารมณ์ของคนโง่ที่ปราศจากแววความคิดแม้แต่นิดหนึ่ง ความจริงตาเนื้อของเรามีก็ใช้ได้หูของเรามีเราก็ใช้ได้แต่ว่าใจมันเลวตามันเห็นคนก็ดีสัตว์ก็ดีพุท้ายก็ดีเมื่อเกิดขึ้นมาเล็กๆต่อไปก็โตขึ้นทีละน้อยๆะน้อย ถึงความเป็นหนุ่มเป็นสาวความแก่มันก็คลายข้นมาแล้วในที่สุดก็ถึงความตายวัตถุท้ายก็ถึงอาการพังตายเห็นอยู่ทุกวันหูได้ยินจะทุกอยู่ทุกวัน <c oughs> แต่ใจเป็นเร็วมันไม่จำใจเปนคิดว่าใครเขาจะแก่ก็ช่งใครเขาจะป่วยก็ช่ง ใครเขาจะตายก็าช่างทรัพย์สินของชื่อบ,บ้านจะสลายตัวไปทลอดเก็ช่างแต่ก็คิดว่าร่างกายของเรามันจะต้องไม่แก่ร่างกายของเรามันจะต้องไม่ป่วยร่างกายของเรามันจะต้องไม่ตายทรัพย์สินของเราที่หามาได้มันจะทรงตัวอยู่ตลอดกาลตลอดสมัยอารมณ์อย่างนี้เป็นรมณ์ของความชั่วของจิต จิตมีความทันหงไม่เชื่อตาไม่เชื่อหูตายเห็นความเกิดความแก่ความป่วยความตายของคนและสัตว์เป็นปกติหูได้ยินข่าวนี้เป็นปกติแต่ใจมันเลวฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงให้ปรับตรงใจถ้าใจดีสัอย่างเดียวประสาทธรรมศาสตร์ทัาาท้ทร่างกายมันก็ดีหมด ให้ปรับปรุงใจตรงไหนก็ยอมรับนับถือความเป็นจริงเสียให้มีความรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกที่มันปรากฏขึ้นมันเป็นอนิจจังหาความเที่ยงไม่ได้ไม่มีการทรงตัวทุกครั้งถ้าเรายังคิดว่ามันจะทรงอยู่ตามสภาพเดิมถ้าความเคลื่อนไปของร่างกายของคนและสัตว์วัตถุ มันเป็นการเผนอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดเดิมของเราเราก็เป็นทุกข์ทุกข์เพราะอะไรเพราะทุกขคิดว่าไม่ควรจะแก่ไม่ควรจะป่วยไม่ควรจะพัดพรกาจากกันไม่ควรจะตายนี่คนที่มีความทุกข์ด้ความรู้สึกอย่างนี้ช่วยกันคิดดิ ว่าเป็นอารมณ์ของคนดีหรือว่าเป็นอารมณ์ของคนบ้าสมมติว่าพระทิย์ขึ้นตอนเช้าเป็นปกติถึงเวลาตอนเย็นก็ลรับเหลี่ยมหายไปมีสภาพอย่างนี้ทุกวันไม่ได้ขาดตลอดการตลอดสมัยแต่ถ้าว่าจะมีใครสักคนหนึ่ง ที่มีความรู้สึกว่าพระอาทิตย์เวลาเที่ยงสว่างมากเราต้องการให้พระอาทิตย์ทรงอยู่อย่างนี้และก็ไม่ยอมรับทับถือวาจาของบุคคลใดที่ใครบอกไม่เชื่อตาที่มองเห็นไม่เชื่อหูที่เคยได้ยินที่เขาบอกว่าพระอาทิตย์ขึ้นในตอนเช้าแล้วก็รับหายไปในตอนเย็น มีความรู้สึกยึดจุดเสมอว่าพระอาทิตย์จะทรงอย,ยู่อย่างในเวลาเที่ยงตลอดกาลตลอดสมัยในเมื่อพระอาทิตย์คล้อยไปอารมณ์ใจก็เริ่มไม่สบายพอสิ้นแสงอาทิตย์เมื่อไรก็เกิดความทุกข์ใจว่าเราจะมืดหมดไม่สามารถจะเห็นอะไรนี่ความจริงพระอาทิตย์ขึ้นและลงเป็นปกติ แต่ว่าใจของบุคคลนั้นไม่เป็นปกติอย่างนี้เขาเรียกว่าคนบ้าบ้าอะไรบ้าอปาทานบ้าตัณหาเจนั้นถ้าเราจะเลื่องความทุกข์จากจิตเราจะเปลื่องอากายของความทุกข์ที่เรียกว่าทุกขนริยสัตทุกตัวนี้ถ้าเปลื่องได้มันก็เลื่องหมด เรื่องไม่เหลือขณะที่มีชีวิตอยู่จิตก็เป็นสุขตายไปแล้วก็มีสุขที่สุดคือพระนิพพานนี่ละเอียบเรื่องทุกทิ้นได้แบบไหนต้องยอมรับรับถือคิดไว้เสมอทุกขณะจิตว่าร่างกายของเราคนดีร่างกายเขาบุคคลอื่นก็ดีว่าถุกท่าทั้งหลายก็ดีไม่เที่ยง เห็นของใหม่ต้องมีความรู้สึกไปเสมอว่ามันจะเก่าเก่าแล้ว,วใกล้สุดก็สุดโทมแล้วก็พังมีความรู้สึกว่าร่างกายของเราร่างกายของเขาทั้งหมดเป็นร่างกายที่ไม่มีอะไรทรงตัวความป่วยไขย้ไม่สบ,บายเป็นของธรรมดา ความแก่เท่าเป็นของธรรมดาผมหอกฟันหักตาฝ้าหฟูฟางเป็นของธรรมดาความตายที่จะเข้ามาถึงเราเมื่อไรเป็นของธรรมดาถ้าจิตยอมรับนับถือธรรมดามันก็หมดความทุกข์ชื่อว่าเป็นจิตของบุคคลที่มีความฉลาด ไม่ฝืนกฎธรรมชาติจะไม่ฝืนกฎธรรมดานี่การที่พระพุทธเจ้าทรงอบรมเราต้องการเท่านี้ต้องการให้จิตเรามีความรู้สึกนึกคิดว่านี่มันเป็นธรรมดาอย่างนี้เมื่อสภาวะความรู้สึกว่าเป็นธรรมดาเกิดขึ้นเราก็ไม่รู้สึกสะเทือนใจ ที่เรียกว่าสังขารุเปฆายานสังขารุเปฆายานแปละว่าญาณเป็นเครื่อรู้รู้ตามความเป็นจริงแล้วก็วางเฉยนมันอาการอย่างนั้นปรากฏอารมณ์จิตไม่ทุกข์มีอารมณ์จิตเป็นสุขสุขเพราะอะไรเพราะรู้แล้วนี่มันจะแก่แก่ก็แก่รู้มานานแล้ว ถ้ามันจะป่วยไข้ไม่สบายเราก็รู้แล้วมันจะตายเราก็รู้แล้วคนอื่นที่เดืองที่เราจะตายพัดพฝ่แจกันเราก็รู้แล้ววัตถุธาตุทั้งหลายมันจะสลายตัวเราก็รู้แล้วคันห้าของเราจะพังเราก็รู้มานานแล้วเมื่อรู้อย่างนี้เราก็เตรียมตัวเตรียมใจ แสวงหาดินแดนที่เราจะพึงไปคือกำลังของจิตให้มันเข้าไปสถิตในแดนที่เต็มไปด้วความสุขนั่นก็คือพระนิพานความจริงเรื่องนี้ไม่ยากนี่ก่อนที่เราจะไปพระนิพานต้องปรับตรงอะไรบ้างปรับตรงหนึ่งอย่าสนใจในกรรมฉันทะ รูปสวยมันจะสวยไม่ได้สกักวันมันก็เดียวมันก็เต็มไปด้วยความทุกข์โศมรูปสวยแต่าภายในรูปสกปรกเหมือนกับถงอุจาระปัสวะเดินได้มันจะดีตรงไหนรูปจะสวยแต่ในรูปนันจะเต็มไปดได้ความทุกข์ มีทุกปกติคือความหนาวความรอ้อนความหิวความกระหายความต้องการแต่เกียรติกายไม่มีที่สิ้นสุดนั้นมีความตายเป็นในสุดเราจะไปยึดรูปมาเพื่อประโยชน์อะไรเสียงเพราะมันจะเพราะตลอดการตลอดสมัยนี่ฟังแล้วก็หายไปแล้วก็เสียงเดียวกันนั่นแหละบางคราวก็ฟังเพราะ บางฟาวกรังแล้วอยากจะสลบตายเพราะอะไรกลายเป็นเสียงสมรากเนื่องโดยเสียงนั้นเป็นเสียงของกิเลสไม่ใช่เสียงที่บริสุทธิ์ถึงแม้ว่าเสียงที่บริสุทธิ์พูดแล้วเสียงก็หายไปมันไม่มีการส่งตัวกลิ่นหอมมีอะไรหอมจริงม้งกลิ่นทุกกลิ่นเหม็นทุกกลิ่น สิ่งที่เราคิดว่ามันหอมหัวน้ำหอมซื้อมาอย่างดีร่มเสื้อผ้าไม่กี่วันมําเหม็นถ้าไม่เปลี่ยนไม่ซักไม่ล้างไม่จะเกิดอาการเหม็นสาบทั้งก็มีการคลายตัวเปน็นความหอมมันก็ไม่เที่ยงรสอร่อยไม่มีความหมายสำหรับร่างกายอาร่อยสักเท่าไรก็ตามแก่ทุกวันกินเข้าไปเท่าไรก็แก่ทุกวัน ของดีประเสริฐเลิศบรรดาหมอทั้งหลายมักจะอวดตนว่าเป็นคนรู้อาหารอย่างนั้นมีประโยชน์แบบนั้นอาหารอย่างนี้มีประโยชน์แบบนี้ไปดูบรรดาหมอทั้งหลายเที่ยวกินของดีดีที่มีประโยชน์เขาแก่เป็นไหมเขาป่วยเป็นไหมแล้วก็ตายเป็นไหม ต่านทศสมัยปู่สมัยททวสมัยเด็กจำบ,บันบรรดาหมอทั้งหลายที่มีเยอะแยะเวลานี้ไปไหนหมดแม้แต่ท่านโกมารพัฒเป็นยอดหมอเราเคยเห็นตัวท่านไหมเคยได้เดินคุยเห็นเล่เห็นหนงังท่านเปล่าก็เปล่าเท่านั้นเป็นอันว่าเรื่องธรรมบดาทนี่ใครแก้ไขไม่ได้ <c oughs> เมื่อเราแก้ไขไม่ได้เราก็จะไปยุ่งอะไรกับมันล่ะ ไอ้รถอย่าไปสนใจมันยังเกินไปรถดีรถรช,ชั่วมีความรู้สึกแค่ปลายลิ้นกับโคนลิ้นขอโทษปลายลิ้นกับกลางลิ้นรสชัตริ์มีทานั้นรับสัมผัสในรถถ้าเลยกลางลิ้นก็ไปก็หมดรถไม่เชื่อก็ลองดูก็ได้เวลากินอาหารเอาช้อนตักล้วงเข้าไปในปากเทให้มันลึกเกินกลางลิ้น มันก็จะมีสภาพเหมือนกับเรากินดินแล้วกินกินผักกินหญ้ามันไม่มีรสไม่ชาตินี่เราก็ต้องตัดการติดในรสแล้วติดในก็ตัดใน,ก,ดนการสัมผัสในระหว่างเพศรู้โทษของการครองเรียนว่ามันไม่มีความสุข ตัดอารมณ์นี้เสร้นได้แล้วความสุขใจมนเกิดความกังวลใจก็ไม่มีตัดต้องใช้ปัญญาตัดค่อยๆตัดตัดทีเล็กทีน้อยที่ว่ารูปนี่มันมีสภาพเสื่อมแล้วก็จะพังมันเสื่อมปัจจุบันในพางจะเป็นรูปใครที่วันที่ไหนพรมที่ไหนมนันล์ที่ไหนก็ตามมันมีสภาพพังทางนั้น ไม่มีประโยชน์ไปแั้ว่าขึ้นชื่อว่ารูปเราไม่ขอสนใจในมันเห็นรูปสวยรูปไปสวยเห็นแล้วทำจิตมีสภาพว่าคล้ายก็ว่าสักแต่ว่าเห็นไม่สนใจในรูปของใครถ้าจิตไม่มีความรู้สึกว่ารูปคนนี้สวยรูปคนนี้สงา่าก็นึกถึงรูปของเรา รูปคือร่างกายของเราภายนอกมันอาจจะสางา,าพาเผยแต่ภายในเต็มไปด้วยน้ำเลือดํำเหลืองน้ำหนงองจาะระปัสสวะและไม่มีการส่งตัวมีการสลายตัวไปในที่สุดเมื่อสภาวะความจริงของมันอย่างนี้แล้วก็จะเป็นนั่งยึดนักถือมันทำไม ตั้งใจคิดไว้เสมอว่าขึ้นชื่อว่าโรคทั้งหมดย่าไปโรคที่มีชีวิตโรคนีงไม่มีชีวิตก็าตามมันไม่เที่ยงถ้าเราเกาะมันว่ามันจะเที่ยงใจแเ้าต้องไปทุกข์เมื่อมันเคลนไปจงทำกำลังใจงั่นหลายให้มีความเข้มแข็งใช้ปัญญาพิจารณาหาความจริงให้พบ จงกว่าจิตใจของท่านจะไม่สนใจในรูปเรื่องกรณีต่างๆเว้นไว้ดว่าถ้าเขาอยากสนขัดจนหรือว่าขมล้องในสิ่งใดเราแนะนำให้ด้วยเมตตาเมตตาตัวนี้ไม่ใช่ความรักในกรรมคุณเป็นเมตตาที่คอยจะเจือจุนให้บุคคลอื่นคือเป็นเพื่อนบ้านเพื่อนรวมโลกมีความสุข ถ้าจิตใจของทนานหลายสามารถจะใช้ปัญญาพิจรา,ารณาให้ละเอียกว่านี้หาความจริงให้พบจิตของท่านก็จะเข้าถึงจุดจบคือตัดการมาฉันทะเสียได้เป็นอวัยกายเก้าวเข้าไปสู่วิญญาณใกล้และอีกจุดหนึ่งอรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายจะพูดกันไปมันก็เป็นความรู้เก่า แต่ขอบรรดาพาุตรสัตว์นายที่เป็นสาวกองสมเด็จตวสมมาสมพฤกษาที่มีอารมณ์ยังไม่มั่นคงในเรื่องรูปให้พยายามใครคนที่จมมรณาอยู่เสมอว่ารูปไม่เที่ยงคือเนื้ถือมันเป็นทุกข์รูปเป็นสมาธิอนาตาคือสลายตักเป็นอนที่สุดเราจะไม่สนใจกับรูปของเรา เราจะไม่สนใจกับลูกของบุคคลอื่นเราจะไม่สนใจคือไม่ยึดถือนะครับว่ามันไม่สนใจไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่กินน้ําไม่ใช่หมายความว่าไม่กินข้าวไม่กินน้ําไม่กินอะไรทั้งหมดกินเลี้ยงมันถ้าไม่เลี้ยงมันเกิดทุกขเวทนาแต่ทงความรู้สึกว่าเองพังมาลายก็เชิญพังไปฉันไม่สนใจกับเธอ สิ่งที่เราต้องการคือพระน,นิพพานมีการรมตัดเข้าไปสู่พระนิพพานในย่างและพระนิขอเดียวเพียงเท่านี้จิตก็จะเป็นสุขมากเอาละต่อต้นี้ไปขอท่าน้งหลายตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่นกำหนดรู้ลมหายใจเข้าหาใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามปฏิญาสาย่กว่าจะได้ยินสัญญาณบอกหมดเวลา